รีบเช็คด่วน สิบสี่ แบบทดสอบ กฎเหล็กจากสวรรค์ของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ต้องฟันฝ่าผ่านพ้นให้ได้ แล้วคุณจึงจะพบกับความสุขความสำเร็จในชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ หากท่านใดที่ยังไม่ตื่นรู้ ยังหลับไหลอยู่ ยังไม่รู้จักตัวตนความเป็นมาของตนเอง นั่นเป็นการเสียเวลาชีวิตอย่างมาก หากคุณยังไม่รีบตื่นรู้ คุณก็ยิ่งเสียเวลาไปเรื่อยๆ และยิ่งหากคุณนั้นเดินทางผิด สร้างกรรมชั่วโดยไม่รู้ตัวหรือโดยรู้ตัวก็ตาม ไม่ว่าจะด้วยความประมาทพลาดพลั้ง หรือด้วยเหตุผลใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นด้วยทางกาย ทางวาจาหรือทางใจ กรรมไม่ดีทั้งหลายที่ท่านได้ทำนั้น จะส่งผลสะท้อนกลับมายังท่านมากกว่าเป็นสองเท่า แต่หากคุณตื่นรู้เรื่องทำความดีและเว้นความชั่ว ผลกรรมดีก็จะส่งผลให้คุณประสบแต่ความสุขและได้รับผลสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพความรัก และความสุขในชีวิต เพราะคุณเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง หากยามใดชีวิตต้องเจอกับเรื่องราวร้ายแรง ท่านก็จะมาช่วยปกปักรักษาให้เราผ่านพ้นไปได้เสมอ เรื่องราวแบบนี้หากไม่เชื่อก็ขออย่าได้ลบหลู่เพราะเป็นเรื่องที่เป็นผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ หลายท่านมากมายเจอมาด้วยตัวเอง ต่างก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือท่านอื่นๆ ไว้เตือนให้เราทั้งหลาย อย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต กฎเหล็กของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือให้คนนั้นประพฤติแต่กรรมดี ทำบุญทำทาน ถือศีลและภาวนา และที่สำคัญคุณต้องละเว้นความชั่ว ทั้งทางกาย วาจา และใจ นี่คือข้อกำหนดที่สวรรค์นั้นบัญชามา ก่อนที่คุณจะลงมายังโลกมนุษย์ ให้มาเป็นผู้ที่ทำคุณงามความดี และละเว้นความชั่ว และนอกจากกฎเกณฑ์ที่ให้มาดังนี้แล้ว ยังมีเรื่องราวพรสวรรค์ที่เราได้มาติดตัวนั้น นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับลางสังหรณ์ เกี่ยวกับความพิเศษในการสัมผัสสิ่งลี้ลับ ในเรื่องของพลังจิต หากได้รับการฝึกฝน ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะได้รับการพัฒนาได้ดีกว่า ผู้ที่มีการศึกษา ในเรื่องพลังจิตกลุ่มอื่นๆ และนอกจากนั้นกฎเกณฑ์หนึ่งที่สวรรค์ให้มาคือ หากทำผิด หากทำความชั่วใดๆ คุณจะต้องได้รับกรรมนั้นมากกว่าผู้อื่นถึงสองเท่า นี่เป็นเรื่องราวที่เรานั้นจะต้องระมัดระวัง ความจริงที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะต้องรับรู้ ยอมรับ และต้องผ่านมันไปให้ได้ นั่นคือ ข้อหนึ่ง อุปสรรคเป็นสิ่งที่จะต้องเจอ และจะต้องเจอมากกว่าผู้คนในกลุ่มอื่นๆมาก ชีวิตต้องผ่านอุปสรรค ต้องผ่านความล้มเหลว ต้องผ่านปัญหามากมาย กว่าที่จะประสบความสำเร็จในแต่ละครั้ง ซึ่งนั่นหากเรารู้จักมองในด้านดี ทุกครั้งที่เราต้องผ่านอุปสรรค เราจะค้นพบว่าตัวเรานั้นได้พัฒนาศักยภาพของเราขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น สองขั้นเสมอ จึงอยากให้ทุกคนมองว่าเรานั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆครั้งที่เรานั้นพบกับอุปสรรคหรือความล้มเหลว มันเป็นการพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นนั่นเอง ข้อสอง อย่าคาดหวังให้คนอื่นมากจนเกินไป การที่คุณคาดหวังกับคนอื่นในทุกครั้ง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะผิดหวัง เพราะชะตาชีวิตเกิดมาเป็นที่พึ่งให้คนอื่น เป็นผู้ให้ แต่น้อยครั้งที่เรานั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น อาจจะมีบ้าง แต่ไม่สามารถที่จะคาดหวังได้ทุกๆครั้ง เพราะฉะนั้นให้คุณคิดว่าการที่คุณคาดหวังกับคนอื่น เท่ากับคุณนั้นตั้งโจทย์ ความผิดหวังให้กับตัวเอง ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะคาดหวังกับใคร แต่เราควรที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เผชิญทุกสิ่งทุกอย่าง แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองก่อนเสมอ ข้อที่สาม ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีชีวิตรัก หรือเรื่องราวของความรัก ที่มีปัญหามักจะไม่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะไม่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก ก็เพราะว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เชื่อมั่นในตัวเองสูง และมักจะเชื่อเซนส์ลางสังหรณ์ การคาดเดา และการอ่านใจของผู้อื่น จนนำความพิเศษของตัวเอง พรสวรรค์ของตัวเอง ในเรื่องนี้ไปวัดกับคนรัก ไปจัดการกับคนที่เรารัก ทำให้เขาเป็นคนที่ขี้ระแวง ทำให้คนรักของเขานั้น เกิดความหงุดหงิด และไม่มีความสุขในชีวิต นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนรักเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความอึดอัด กดดัน และทำให้ชีวิตรักนั้นไปไม่รอด สิ่งนี้สามารถที่จะแก้ไขได้โดย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนั้น จงรักษาบรรยากาศ จงทำให้บรรยากาศในความรักนั้น ไม่มีความอึดอัด หรือมีความอึดอัดน้อยลง ด้วยการที่เสริมแรง สร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง เรียนรู้การที่จะทำให้บรรยากาศของความรักนั้น ดีงาม ผ่อนคลายมีความสุข สนุกสนานเพิ่มขึ้น ปรงได้ก็ควรจะปรง สร้างบรรยากาศที่สนุกสนาน มีความสุขให้ชีวิตรักของคุณนั้น ได้ประคองความรักกันได้อย่างยืนยาว ข้อที่สี่ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ควรที่จะฝึกตัวเอง เพื่อที่จะปล่อยวางให้เป็น ไม่ว่าอะไรจะเข้ามา ไม่ว่าอะไรจะออกไป ไม่ว่าเรื่องราวในชีวิตจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้คุณนั้นจงทำใจ และเข้าใจปล่อยวางให้เป็น ให้เข้าใจว่าชีวิตที่เป็นอยู่นั้น ของทุกคนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เหตุที่เกิดก็เป็นเพราะเรานั้นมีกรรมเก่าที่ส่งผลมาในชาตินี้ กรรมเก่าก็คือการกระทำในอดีตชาติของเรา ส่งผลให้เรามาเป็นอย่างนี้ ในชีวิต ในภพภูมินี้ จะดีก็ขอให้เข้าใจว่า อดีตชาติเหล่านั้นเคยดีมาก่อน หากชีวิตเรามันจะยุ่งยากเลวร้าย ก็ต้องทำใจยอมรับว่า อดีตชาติที่แล้วมานั้น เราอาจจะเป็นคนไม่ดี ทำผิดศีลธรรม ผิดกฎเกณฑ์ของสวรรค์ จึงได้ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ข้อห้า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลังอยู่เสมอ อาจจะเป็นจากคนที่คุณรัก อาจจะเป็นจากคนที่ใกล้ชิด นี่คือชะตาชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากจะได้เจอ อาจจะเป็นเวลาใดเวลาหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่ง มันเป็นชะตาชีวิตที่มีผลมาตั้งแต่อดีตชาติ การกระทำในอดีตชาติ ส่งผลให้ชาตินี้ เราเป็นแบบนี้ เราจะต้องทำใจในเรื่องนี้ เมื่อรู้ว่าชีวิตนั้นถูกหักหลัง ก็ควรที่จะทำใจเข้าใจ และดูสถานการณ์ให้เป็น นำสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ถอดบทเรียนดูว่า เราจะป้องกันในครั้งต่อไปได้อย่างไร หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ แม้จะมีสิ่งเลวร้ายอยู่ แต่เราควรจะมามองหาสิ่งที่ดีงาม ในเหตุการณ์นี้ให้เจอ เราได้อะไรจากตรงนี้ เมื่อเรารู้เราเข้าใจแล้ว อนาคตเมื่อเราทำการสิ่งใด ก็ให้เอาข้อมูลนี้ไปเป็นบทเรียนในการตัดสินใจ การทำงานในครั้งต่อไป ข้อที่หก ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าทำผิด ทำกรรมชั่ว จะได้รับผลกรรมมากกว่าผู้อื่นถึงสองเท่าขึ้นไป นี่คือกฎเกณฑ์ที่ติดตัวมาตั้งแต่คุณลงมาเกิด เป็นบัญชาสวรรค์ที่วางกรอบให้คุณนั้น ทำแต่ความดีและเว้นความชั่ว ซึ่งผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ตื่นรู้แล้วนั้น จะกลัวและระมัดระวังไม่ประมาทในเรื่องนี้เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขานั้น หากทำผิดนั้นจะตกต่ำมากกว่าคนอื่นถึงสองเท่า จึงจะต้องคอยเช็คตัวเอง คอยนั่งสมาธิ คอยเตือนตัวเองให้มีสติ เพื่อที่จะนำพาตัวเองนั้นไปให้ห่างไกล การกระทำที่เป็นการสร้างบาปทั้งหลาย ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน เมื่อท่านตื่นรู้แล้ว ข้อนี้เป็นข้อที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจกับมันเป็นอย่างมากเพราะนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณเข้าใจและทำตามปฏิบัติอย่างถูกต้อง ชีวิตคุณก็จะห่างไกลจากความยุ่งยากลำบาก และมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง ข้อเจ็ด ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คำพูดของคุณ วาจาของคุณ คำสาปแช่งของคุณ มักจะเป็นจริงเสมอ ซึ่งหากคุณสาปแช่งใคร เขาจะได้รับสิ่งนั้น เหมือนที่คุณสาปแช่ง แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณสาปแช่งนั้นจะเกิดแรงสะท้อน กลับมาสู่คุณ กลับกลายเป็นคุณเองที่ได้รับผลจากการสาปแช่งนั้นมากกว่า นี่จึงเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่สวรรค์กำหนดมาให้คุณนั้น พูดแต่ความดี พูดแต่สิ่งที่ดี บังคับไม่ให้คุณนั้นพูดในสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่ชั่วร้าย ไม่ให้คุณนั้นสาปแช่งใคร ข้อที่แปด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะโดนบททดสอบหนักมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าเรื่องราวอันใดที่เข้ามาในชีวิต คุณจะโดนทดสอบบ่อยมาก หนักมาก หนักกว่าคนอื่นเสมอ เรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องรับรู้ จำเป็นที่จะต้องเข้าใจ เพื่อที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองไปด้วย และยอมรับถึงชะตาชีวิตดั้งเดิมของคุณไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การกระทำทุกอย่าง การฝ่าฟันทุกอย่าง หากเราสู้ไม่ถอยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้อย่างแน่นอน ให้คุณจำไว้ว่า แม้บททดสอบจะหนัก แต่คุณก็จะฝ่าฟันไปให้ถึงจุดหมาย การที่เราเจอแบบทดสอบทุกครั้ง ก็จะทำให้เรานั้นพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลทุกๆครั้ง ข้อเก้า ชะตาชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะทำให้คุณคำคุณกับคนไม่ขึ้น นี่เป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำใจยอมรับ เพราะส่วนมากแล้ว แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเจอชะตาชีวิตทำคุณคนไม่ขึ้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีใจเมตตาต่อผู้อื่น หวังดีต่อผู้อื่น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา มักจะเป็นการทรยศหักหลัง การที่เขามองไม่เห็นคุณค่าของเราอยู่เสมอ เป็นเรื่องที่จะต้องทำใจ เมื่อรู้ชะตาชีวิตของเราอย่างนี้แล้ว หากได้ทำคุณกับคนกับใคร ก็ขอให้คุณนั้นจงทำใจ ทำแล้วก็ให้ถือว่าทำบุญกองบุญนั้น จะส่งผลต่อเราอย่างแน่นอน แม้ว่าผู้ที่เรานั้นได้ทำบุญด้วย ได้ช่วยเหลือ จะไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความดีงามของคุณก็ตาม บุญก็ยังเป็นบุญอยู่อย่างนั้นเอง ขอให้คุณนั้นจงวางใจต่อบุญ วางใจต่อวัฏจักรเวรกรรม ที่ท่านได้กำหนดขึ้นมาว่า ทำดีย่อมได้ดี และทำชั่วย่อมได้ชั่ว อาจจะส่งผลช้าหน่อย แต่มันก็ยังเป็นสัจจะอยู่เสมอ ไม่เคยที่จะอยุติธรรมเลย กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ข้อสิบ ชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นชีวิตที่ขึ้นสูงได้และลงต่ำได้ หากมีขึ้นก็ต้องมีลง มีขึ้นมีลง ขึ้นก็แบบว่า ขึ้นแบบไม่คาดคิด เวลาลงก็ลงจนน่าใจหาย บางคนนั้นลงจนแทบจะไม่มีกินเลยก็ว่าได้ นี่คือชะตาชีวิตความจริง ชีวิตที่คุณจะต้องยอมรับ และหลีกไม่พ้นของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ข้อสิบเอ็ด ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนเคยเฉียดตายมาแล้วทั้งนั้น ชีวิตจะเป็นชีวิตที่เรียกได้ว่า มีชีวิตที่เฉียดตาย อาจจะเป็นเรื่องราวความล้มเหลว หรือเรื่องราวชีวิตที่ตกต่ำ จนถึงขั้นไม่มีจะกิน ชีวิตก็อาจจะเจออุปสรรค หรืออาจจะเจออุบัติเหตุ ที่เรียกว่าอุบัติเหตุเฉียดตายมาแล้วทุกๆเหตุการณ์ ส่วนมากเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจอ และเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ หากว่าอยู่ในภาวะคับขัน จะเอาชีวิตไม่รอด ก็มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครอง มาคอยคุ้มกัน มาคอยช่วยเหลือให้เรานั้น รอดตายไปได้ ทุกครั้ง ข้อสิบสอง ชีวิตส่วนมากของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้ชีวิตตั้งแต่เด็ก เริ่มต้นชีวิต คุณก็จะเป็นผู้ที่มีชะตาชีวิตที่จะต้องดิ้นรน จะต้องได้เจออุปสรรคขวากหนามตั้งแต่เด็ก และคุณจะกลายเป็นคนที่แกร่ง เก่ง เมื่อคุณได้ผ่านอุปสรรคทั้งหลายนั้นมาแล้ว ข้อ สิบสาม ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามร่วมหุ้นส่วนกับใคร เพราะหากคุณได้ร่วมหุ้นส่วนกับใครแล้ว มีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่คุณนั้นจะถูกโกง จะต้องรับผิดชอบในส่วนที่คุณไม่ได้ก่อ แต่เป็นเรื่องราวหนักหน่วงที่คุณจะต้องได้รับผิดชอบ ข้อ สิบสี่ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากจะเป็นผู้ที่มีสมาธิสูง มีเซนส์มีรางสังหรณ์ แต่สมาธิหรือพลังจิตที่คุณมีนั้น หากคุณไม่ฝึกก็เสียเปล่า ลางสังหรณ์ เซนส์ทั้งหลายที่คุณมีนั้น เป็นสิ่งที่คุณเอง บางครั้งคุณก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะรับรู้เลย เพราะบางคนจะไม่ชอบที่จะสัมผัสกับวิญญาณ แต่ด้วยความที่พื้นเพดั้งเดิมของคุณนั้น เป็นผู้ที่มีความเป็นมาอย่างนั้น สามารถที่จะรับรู้เกี่ยวกับเซนส์ เกี่ยวกับวิญญาณ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับได้ พอมาถึงชาตินี้ คุณจึงมีวิถีแนวทางแบบดั้งเดิมติดตัวมา ทั้งหมดนี้คือวิถีชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในส่วนที่เป็นความจริงที่คุณนั้นไม่อาจจะได้รับ ไม่อยากจะมี แต่เราก็ต้องยอมรับ เพราะเราไม่สามารถที่จะหลีกชะตาชีวิตแบบนี้ พ้นชะตาชีวิตของผู้ที่รับบัญชาจากสวรรค์มา เพื่อขัดเกลา เพื่อที่จะทนุบำรุงสิ่งที่ดีงาม ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญอยู่ยั่งยืนยง คู่กับโลกใบนี้ต่อไป หากจะคิดว่านี่คือเป็นเรื่องราวที่หนักหนา มันก็หนัก แต่ถ้าคุณคิดว่าทุกสิ่งที่พูดมานั้น คือบันไดแห่งการเรียนรู้ คือขั้นตอนแห่งการพัฒนาชีวิต คุณก็จะได้สิ่งดีๆ และสามารถที่จะพัฒนาชีวิตได้ขึ้นไปอีกขั้น อีกขั้น และอีกขั้นเสมอ จงคิดในแง่บวก เพราะถ้าหากคุณคิดในแง่ลบ ชีวิตก็จะลบไปเรื่อยๆ และถ้าหากคุณคิดในแง่บวก ชีวิตคุณก้าวมาไกลเหลือเกิน ผ่านอะไรมาเยอะเหลือเกิน สั่งสมประสบการณ์มาเยอะเหลือเกิน คุณเป็นคนที่มีคุณค่า มีพัฒนาการมามากเหลือเกินนั่นเอง ชีวิตต่อไป เมื่อสั่งสมประสบการณ์แล้ว ชีวิตต่อไปของคุณนั้นจะเป็นผู้ที่มีคุณภาพ หากทำการทำงานสิ่งใด คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย เพราะคุณมากด้วยประสบการณ์ชีวิต คุณได้เรียนรู้มันมาแล้ว ถึงคราวแล้วที่ชีวิตนี้คุณจะใช้ประสบการณ์ที่จะได้รับตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน นำมาใช้ในการพัฒนาความสุขความสำเร็จให้ตัวเอง ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุข ถึงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ขอแสดงความยินดีที่คุณได้ผ่านบททดสอบมาแล้วอย่างมากมาย ถึงเวลาที่คุณจะได้ผ่านด่านสวรรค์ และได้รับสิ่งที่ดีงาม สมกับที่คุณนั้นได้ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น ด้วยใจที่เข้มแข็งมาโดยตลอด นี่คือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับต่อไปนี้ นี่คือเรื่องราวของคุณผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ